มาครับมาครับมา ครั้งนี้นะครับก็1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ครั้งนี้ก็จะมา เสี่ยงทายหมุนปิงปองนะครับเพื่อให้แนวทางในครั้งนี้ด้วยกันนะครับแล้วเป็นไงครับครั้งที่ผ่านมานะครับก็เฮ้เฮ้นะครับเลขท้าย2ตัว06นะครับก็เป๊ะๆเลยนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่คว้าโชคได้นะครับสำหรับใครที่ ยังคว้าไม่ได้นะครับยังพลาดไปนะครับครั้งนี้นะครับก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะคว้าโชคได้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ถวายขนมน้องเพชรก้าเรียบร้อยแล้วนะครับและครั้งนี้นะ1 กรกฎาคมนะเฮเฮเฮไปด้วยกันแล้วนะครับเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ พอฝันพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
มา
สมาธิพอดีเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาครับ
เอาดอกไม้มา
มาเดี๋ยวเราขอพรน้องเพชรก้านะ
เลยมาจ้า
วันไว้น้องเพชรก้า
ตรงๆเลยนะ กุมาโรกุมารังเพชรได้อิติตังมหาลพังโอมสวาหาด้วยบุญบารมีของ องค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์สมเด็จโตพรหมรังสี พระศิวลีอรหันต์แห่งโชคลาภท้าวเวสสุวรรณเทวดาทั้งหลายได้โปรดเปิดทางให้น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคเทวดาผู้มีบุญมากนะคะและเป็นเทวดาที่มีอิทธิฤทธิ์มีบุญญาฤทธิ์ในการให้โชคลาภผู้คนอย่างถูกต้องแม่นยำนะคะในงวดวันที่1 กรกฎาคม 2568 นี้นะไม่ว่าจะรางวัล2ตัวบนหรือ2ตัวบนหรือ2ตัวล่างก็แล้วแต่หนูจะเมตตา นะคะขอองค์ท้าวเวสสุวรรณได้โปรดเปิดทางอนุญาตให้น้องเพชรกล้าทำการประทานโชคประทานลาภไปกับพี่เดย์นะคะให้หมุนปิงปองมายังถูกต้องแม่นยำและให้ทอฝันนะคะเขียนเข้าด้วยนะคะงวดนี้ บุญบารมีใดอันประเสริฐนะคะของน้องเพชรกล้าจงยิ่งยิ่งขึ้นไปบุญใดที่พี่เดย์กับพี่ทอฝันทำนะขอให้อุทิศบุญส่วนบุญนี้ให้น้องเพชรกล้าด้วยนะคะ
มาครับทุกคนพร้อมหรือยังนะเพชรก้านะอยู่ในมือพี่นะลูกนะดลจิตดลใจให้พี่หยุดหมุนปิงปองนะครับตามที่เพชรก้าจะให้นะลูกนะขอตรงๆแม่นๆนะเพชรก้านะงวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2568 นี้นะลูกนะมา2ตัวล่างก่อนเลยนะลูกนะให้ทุกคนกรี๊ดให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะลูกนะ
สองตัวล่างตรงๆเลยไม่ต้องไปดูเลขงวดใดๆเลยเอามาเป็นตรงๆเลยนะ1
จ้า
กรกฎาคมนะคะ1 กรกฎาคม 2568 ออกเลขอะไรเดินจิตเดินใจที่ให้หยุดหมุนตามเลขที่หนูเห็นด้วยนะลูกนะเพชรก้า
เอาละครับลูกแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ยังไม่เห็นเลยครับว่าเป็นเลขอะไรนะ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าลูกแรกจะเป็นเลขอะไรนะครับเราให้ทั้งหมด2ลูกนะครับเราเห็นแล้วครบ2ลูกเนี่ยอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวทอฝันจะได้ตีความว่าน้องเพชรกล้าสื่อถึงอะไรนะครับลูกแรกนะครับก็คือเลขนี้ครับ เลขนี้ ลูกแรกคือเลขนี้นะ
อย่าบอกนะว่า เอาแล้วนะคะ
ครับเอาละ
สมเด็จโตพอดีเลย เลข 5
เดี๋ยวมาดูลูกที่2นะเพชรกล้านะลูกแรก
ใช่แล้ว เลข5กับ 2ก็คล้ายกันนะ5หรือ2นะเดี๋ยวหมุนเลขต่อไปเลยนะคะ
ลูกแรกเป็นเลข5นะครับลูกแรกเป็นเลข5เราเห็น2ลูกแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวเราดูท้ายคลิปนะครับว่าจะตีความได้เลขอะไรนะครับ เอาละ เพชรกล้าเอาตรงๆเลยนะลูกนะ ช่วยเหลือผู้คนนะลูกนะให้คนได้มีโชคลาภได้มีเงินใช้ แล้วก็ได้มีเงินใช้หนี้
บุญบารมีหนูเยอะนะ ให้คนถูกหวยรวยยกเขตนะลูกนะ
เอาละครับ ลูกที่2มาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาลูกที่หมุนได้ลูกแรกไว้ข้างบนก่อนนะก็คือเลข5เลขนี้นะ เอาละ เห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับ และลูกที่2นะครับใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยครับ หรือใครจะทายนะครับว่า5คู่กับอะไรเป็น5อะไรดีนะเอาละ ลูกที่2นะครับก็คือเล
โอเค
ขนี้นะครับ54นะครับ ถ้ามา54ตรงๆเลยก็จะดีนะ
ดีนะมีโอกาสออกนะคะ5445 50ได้ไหม 5005
ได้ เพราะ4กับ0เลขเดียวกันนะ
ใช่
หรือว่าจะต้องไปดูเลขงวดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีนึงนะครับแต่อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวเราติดตามนะครับติดตาม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ต้องมาดูวิเคราะห์กระดาษใบสุดท้ายด้วยนะคะเดี๋ยวทอฝันเปิดกับพี่เดชจะตีความให้นะคะ
ต่อไป ครับ ครับผม เอาละครับเอาละครับ54นะ54จะตีความได้อะไร นะครับ54จะตีความเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะบอกว่าเราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเราไปซื้อลอตเตอรี่ตามแผงนะครับหรือในแอปเป่าตังก็ได้นะครับแล้วก็ เราให้แนวทางเนี่ยไม่ได้บอกว่าเข้านะเราไม่บอกว่าเข้าแล้วก็สิ่งที่สำคัญให้เรารู้จักทำมาหากินก่อนนะครับเป็นอันดับแรกรู้จักทำมาหากินก่อนส่วนเรื่องของ
แต่งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ 06พอฝันเขียนวิเคราะห์ออกมาได้06
ครับใช่ใช่ ครับให้เรารู้จักทำมาหากินก่อนเป็นอันดับแรกส่วนเรื่องของโชคลาภแล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ดวงนะแต่เราอย่างไรก็ดีพวกเราก็ปรารถนาให้ทุกคนดวงดีและก็โชคดีในงวดวันที่1กรกฎาคม2568นี้นะครับ
แต่ทอฝันมั่นใจในมือตัวเอง
อืม
ในเซนส์ตัวเอง นะคะแล้วก็งวดนี้ไม่ได้ถามพี่เดว่าจะตัดเลขอะไรออกเพราะงวดที่แล้วเนี่ยตอนฝันเนี่ยเขียนมาแล้ว922906 นะแต่ทันไปถามพี่เดพี่เดตัดออกตัวหนึ่งพี่เดเลือกตัด92ออกเลยงวดนี้ไม่ได้ถามค่ะนะคอยดูว่า
อืม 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 เขียนเลย
เขียนเลยตามที่วิเคราะห์ตามที่ทอฝันมีเซนส์วิเคราะห์เนี่ยดูซิว่าจะถูกไหมนะ
เขียนเลย อ่า อ่า
แต่หวังว่าคงจะมาบนมาล่างเลยนะถ้างวดที่แล้วไม่ได้ตัด92ออกก็เขียนเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย92กับ06เลยยังดีที่เหลือ06ไว้ให้นะเทวดายังเมตตา
เอาละมาดูครับ
มานี่เปิด
งวดนี้นะครับ1 กรกฎาคม
บนล่างบนล่างบนล่าง
2568นะครับแนวทางของเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับจะได้เลขอะไรนะครับมาดูกันครับ
ปิงปอง54วิเคราะห์มาตามนี้นะคะ
นี่เลยครับเพจเพชรกล้า
ขึ้นถึงหน้าน้องหน่อย
เด็กชายนำโชคนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2568นะครับเลขแรกนะครับที่ตีความจาก54นะครับก็คือ7679นะ7679นะครับซึ่งผมก็ตามมาหลายงวดแล้วนะซึ่งหวังใจว่างวดนี้จะมา7679นะเลขที่2นะครับ87นะครับ87นะครับเลขที่3นะครับ1619
ยกป้ายขึ้นมาถึงหน้าน้องหน่อย
1619นะครับต่อมานะครับ
คิดว่า6กับ9น่าจะมาอยู่นะงวดเนี้ยเพราะงวดที่แล้วก็มาทั้งหมดทั้งล่างเนาะมี 06กับ
ครับ ครับ
อะไรนะ92ทั้ง 6ทั้ง 9มาเลยงวดนี้ถ้า6กับ9มาก็ตามนี้แหละที่เห็นนะคะ
ครับผม เห็นมาแล้วครับ ครับผมต่อมานะครับ เลขด้านล่างนะครับก็คือ36 39 83 54 นะครับ
แล้วก็ 54 จริงๆไม่อยากเขียนเลย นะเพราะไม่อยากเขียนเลยแต่ว่าต้องเขียนเพราะมันเป็นเลขปิงปอง
ครับ
ต้องเขียนให้แต่มันออกได้ไหม54 45ออกได้นะ
เคยออกแล้วเคยออกแล้วนะปีนี้แหละปีนี้แหละ
เคยออกไปแล้วด้วยแต่มันจะออกเลขเดิมซ้ำๆหรือเปล่า
ปีนี้แหละ
นะคะ
ส่วนใหญ่นะหวยที่ออกไปแล้วเลขออกไปแล้วจะกลับมาออกซ้ำอีกนะครับอย่าง06ก็กลับมาออกซ้ำได้เพราะฉะนั้น54เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นงวดไม่16กุมภาก็1มีนานะครับมันออก54ไม่แน่ใจว่างวดไหนนะครับ
ปีนี้เนาะ
ปีนี้แหละ16กุมภาหรือ 1มีนาเนี่ยแหละครับ
54หรือ 45ใช่แต่ไม่มีใครถูกแล้วมันเป็นเลขที่ออกยาก
ใช่
อ่ะแคปไปเลยนะคะหวังว่าคงจะถูกนะ
นะ ส่วน54เนี่ยใครจะซื้อเป็น50ก็ได้หรือใครชอบ24ก็ได้
24เพราะว่า5กับ2เลขคล้ายกัน4กับ0เลขคล้ายกัน
ครับ
54ก็อาจจะแผงเป็น54 45 5 2442 5005 ก็ได้
ครับ ครับผม
2002 ก็ได้มันเพิ่งออกไปไม่นานนะ 20 เนี่ย
ครับ ครับผม
นะคะบางทีอาจจะออกเลขเดิมซ้ำๆก็ได้นะคะ
ครับผม
แต่คราวนี้เราไม่ได้เขียนทั้งหมดเรามาวิเคราะห์เราถามถึงว่า3 6 8 3 5 4 8 7 1อะไรพวกนี้มันมาจากเลขงวดที่54งวดที่45อะไรเงี้ย
ครับผม
เราก็ไปดูเลขงวดในอดีตแล้วมาสรุปให้ตรงนี้แล้วนะคะ
นั่นแหละครับสรุปเลขให้แล้วนะครับ
เพราะว่าถ้าให้ดูงวดต่างๆเดี๋ยวคุณก็จะตาลายมันเยอะ
ครับผม
นะเราคัดให้ตามสถิติที่มันน่าจะออกนะคะ
ครับผม
ประมาณนี้ขอให้โชคดีมีชัยนะ
ครับไปโชคดี